สวัสดีครับ คลิปต่อจากนี้ไปนะครับเป็นคลิปท่าดิบในเพลงรักข้ามคลองแซมบ้านะครับในจังหวะแซมบ้ามีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะครับเต้นทั้งหมด สี่ ทิศนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำจากด้านหลังก่อน รอบนี้แซมบ้าเราจะเริ่มจากขาซ้ายนะครับ ชุดแรกขาซ้ายนะ ชุดแรกไป หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและหนึ่ง ชุดที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและสอง ชุดที่สามนะใช้ขาขวานำนะ แล้วหันไปทาง ทางขวามือนะ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและสาม ชุดที่สี่นะขาซ้ายนะครับ หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและสี่ ชุดที่ห้า หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดชุดแรกหันมาทางนี้แล้วนะ หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและหนึ่งชุดที่สองหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและสองหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและสามชุดที่สี่หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและสี่ชุดที่ห้าหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก ชุดที่หนึ่ง หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและหนึ่งหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและสองหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและสามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและสี่ชุดที่ห้าหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดชุดที่หนึ่ง หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและหนึ่งหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและสองหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและสามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและสี่หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและห้า จบตรงนี้แล้วก็ขึ้นใหม่ขาซ้ายนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ